รวมรถมือสอง JK สวัสดีค่ะ รถเก๋งราคาประหยัดค่ะ ถูกๆแบบนี้นะคะ ก็อาจจะมีงานเก็บบ้างเล็กน้อยท่านก็ไปเก็บงานกันเองนะคะ เน้นตามสภาพค่ะ จะสายปั้นก็ได้ค่ะ จะมีความรู้เรื่องช่างไปเก็บงานใช้ก็ได้นะคะ ราคาเงินสดค่ะ คันนี้ 45,000 บาทนะคะ รถ Honda City 1.5 R DSI นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ตามสภาพนะคะทุกท่านมีงานเก็บช่วงล่างนิดหน่อยนะคะ รถปี 04 ค่ะ ไม่ติดแก๊ส เครื่องเกียร์ดีภาษี 67 ค่ะ ไปต่อเองนะคะ แอร์เย็นค่ะ ดูภายในนะคะ ตามนี้เลยค่ะทุกท่าน กระจกไฟฟ้านะคะ ปรับข้างไฟฟ้าได้ค่ะ เอกสารเล่มมีพร้อมโอนนะคะ 45,000 บาท เน้นตามสภาพ สนใจทักดูรถทดลองขับ ติดต่อโดยตรงกับผู้ขายตามเบอร์ติดต่อใต้คลิป แอดใส่รายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจกันด้วยนะคะ ในวันนี้ทางเราต้องลาไปก่อน สำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ